สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะมาอยู่กับรายการ Digital World ครับ วันนี้ผมเอาภาพบรรยากาศในงาน Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบห้า มาฝากกันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่ครับ นี่เป็นในงานก็จะมีอ่าบูธของ อุปกรณ์ gaming gear บูธของ ผู้สนับสนุนเกมต่างๆครับ รวมถึงบูธอาหารนะครับ ซึ่งมีแค่เลนะครับ แล้วก็ Mountain Dew นะฮะอ่าแล้วก็ในตรงนี้เป็นส่วนของหน้างานนะครับ ก็จะเป็นพวก gaming gear นะครับ PlayStation อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในงานมีการเปิดตัว อ่า คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ของ Acer นะครับเออโอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ ภายในงานครับที่มีบูธเกมต่างๆครับ ตรงนี้จะเป็นบูธของ ค่าย Playpark นะฮะ playpark dot com นะครับ นะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นอยู่นี้บนเวทีนะครับ คือ FEDFE นะครับ เท่ไม่มีจะแดกนะนะครับ เข้ามากับเกม Hero of the Storm นะครับ ของ Playpark เขานะครับนี่ครับ FEDFE ครับตาด็อกเลสชูสองนิ้วนะ ไม่สนนะไม่สนคนดูข้างหลังเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของค่าย Game Dreamer นะครับนี่ครับ Pocket Q อืมน้ำลายติดคอ Pocket Q นะครับ เกมที่เรากำลังเล่นๆกันอยู่นะคนเยอะมาก คือต้องบอกเลยว่าแอร์ แอร์กี่ตัวมันก็ ไม่สามารถช่วยได้ฮะ ร้อนมากข้างในนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธของ Garena นะครับ Talk talk เนี่ยตรงนี้มีแข่งเกมนะครับ LOST Saga นะกำลังแข่งอย่างเมามันเลยนะครับ อืมและ ตรงนี้ฮะ จีวิวเรียงเลยครับ อืมได้สักเครื่องจะตั้งใจเรียนแหมนะครับ โอเคฮะคุณผู้ชมฮะ ก็ใครยังที่ใครที่ยังไม่ได้ไปครับ เราเยี่ยม เราเยี่ยมพารากอนฮอลล์ชั้นห้าสยามพารากอนครับ แค่นี้